กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สี่ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ขออภัยที่ช้าไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะงานยุ่งหลังจากจบอีเวนต์แล้วก็ต้องเคลียร์งานต่างๆมากมายนะครับ เอาล่ะวันนี้ใน SmackDown ของเรานะฮะก็จะมีเรื่องราวของเบลลี่กับไนอาแจ็คการต่อสู้แบบแมตช์ยัดใส่ถังขยะระหว่างมิชินแล้วก็เชลซีกรีนการชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย เอ เจ Styles เอ เจ Styles บอกว่าฉันคิดถึงพวกนายมาก หลายเดือนแล้วที่ฉันทำบางอย่างที่ยากจะให้อภัย แต่ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะพูดถึงอดีต แต่ฉันมาที่นี่เพื่อสร้างตำนานของ เอ เจ Styles หลายๆคนอาจจะไม่ชอบหน้าฉัน แต่ยังไงก็ตาม นี่คือบ้านที่ เอ เจ Styles สร้างขึ้นมา คาเมโลเฮเปิดตัวออกมานะครับ คาเมโลเฮบอกว่า เอ เจ หลังจากสิ่งที่นายทำไป ฉันแปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงต้อนรับนายกลับมา ฉันไม่จำเป็นจะต้องแนะนำตัวหรอกว่าฉันคือคาเมโลเฮ คนที่สามารถเอาชนะอันดาเด้ได้ถึง สาม ครั้ง และเป็นคนที่แบก SmackDown ตลอดเวลาที่นายหายหัวไป ฉันไม่อยากจะพูดแบบนี้ แต่ฉันเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของนาย นายสมควรจะได้รับความเคารพ แต่พูดถึงสิ่งที่สมควรได้รับ ฉันก็สมควรที่จะได้รับแชมป์ ยู เอส ไม่ใช่ แอล เอ Knight ไม่ใช่อันดาเด้ แต่เป็นฉันคนนี้ เอ เจ Styles บอกว่า ให้ฉันแนะนำหน่อยนะ แอล เอ Knight เนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยม พวกเราเคยสู้กันใน WrestleMania เมโลบอกว่า เอ เจ ฉันไม่ต้องการคำแนะนำจากนาย ฉันไม่รับคำแนะนำจากพวกขี้แพ้ เอ เจ Styles บอกว่า นายคิดว่านายดีขนาดนั้นเลยสินะ แต่ถ้านายเจ๋งพอเนี่ย นายน่าจะเป็นแชมป์ไปแล้วปะวะ ฉันว่าไหนๆนายก็ใส่ชุดปล้ำ ฉันก็ใส่ชุดปล้ำ ทำไมเราไม่มาเจอกันไปเลย เมโลบอกว่า ไม่ล่ะขอบใจ หลังจากนั้น แอล เอ Knight ก็เปิดตัวมานะครับ แอล เอ Knight บอกว่า ให้ฉันพูดหน่อย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเวลาที่มีคนมาท้าสู้กับคาเมโลเฮ คาเมโลเนี่ยมันจะวิ่งหนีหางจุกตูดขนาดนี้ เอ เจ ฉันไม่ได้ออกมาที่นี่เพื่อแกล้งทำตัวเป็นเพื่อนของนายหรอกนะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นนายเนี่ย นายหลอกพวกเราทั้งหมด นายทำเหมือนจะเลิกปล้ำ แล้วก็กลับลำมัน หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจ แต่ฉันสนใจ เมโลบอกว่าเขาคือคนนั้น ใช่ นายคือคนคนนั้น คนที่จะโดนกระทืบในค่ำคืนนี้ คำถามก็คือ นายจะให้ฉันกระทืบนายด้วยตัวเอง หรือนายจะสู้กับ เอ เจ โดยมีสิทธิ์ท้าชิงแชมป์เป็นเดิมพัน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ แอล เอ Knight เจอกับคาเมโลเฮ ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ครับทุกคน มันออกมาโชว์ของนิดๆหน่อยๆกัน แล้วก็ เอ เจ Styles ได้รับบาดเจ็บไปเท่านั้น ตอนจบครับกรรมการยกเลิกแมตช์ให้คาเมโลเฮเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ ตัดภาพมาคู่สองครับ แมตช์ยัดถังขยะ เชลซีกรีนเจอกับมิชิน ตัวแมตช์ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับทุกคน หลายๆช็อตถือว่าทำได้อย่างทุ่มเทมากๆ จังหวะต่างๆของแมตช์ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ ความรุนแรงของตัวแมตช์หรือว่าจังหวะพวกการใส่ท่าต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี เป็นการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองคนนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีไม่น้อย ตอนจบเนี่ยมิชิน powerbomb เชลซีกรีนอัดใส่ถังขยะเอาชนะไป แต่ภาพมาที่เบลลี่เข้ามาหาเนโอมินะครับ เบลลี่บอกว่าฉันอยากจะเคลียร์ใจกับพวกเราสักหน่อย คืนนี้เนี่ยฉันจะออกไปเรียกไนอาแจ็คและจัดการไนอาแจ็คใน Bad Blood พอฉันได้แชมป์มาเธอจะเป็นคนแรกที่ได้ชิงแชมป์เลยโอเคไหม เนโอมิบอกว่าได้เลยไปจัดการเยน่าแล้วแชมป์มา แต่ภาพมาที่เบลลี่เปิดตัวมานะครับ เบลลี่บอกว่าอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยฉันจะได้โอกาสในการชิงแชมป์ เพราะงั้นเราไม่ควรเสียเวลาตรงนี้ ราชินีออกมาเลย ฉันยืนอยู่บนเวทีของเธอแล้ว ไนอาแจ็คเปิดตัวออกมานะครับ เบลลี่บอกว่า จริงๆแล้วที่ฉันเรียกเธอออกมาเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ฉันรู้จักเธอมา เธอไม่เคยเข้าใจความสำคัญของแชมป์เส้นนี้เลย เธอไม่เคยเข้าใจว่ามันมีความหมายกับทุกคนแค่ไหน กับคนอย่างฉันที่โตมาด้วยความรักและความฝันที่จะได้ครอบครองเข็มขัดเส้นนี้ ฉันเติบโตขึ้นมาโดยการดู มอลลี่ ฮอลลี่ วิกตอเรีย เบธฟินิกซ์ ทริสตาตัส ลิต้า ถือเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยทำให้เข็มขัดเส้นนี้ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของพวกเธอด้วยซ้ำ มันเจ็บปวดที่จะต้องยอมรับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยมี นั่นก็คือการครองแชมป์อย่างเธอ อย่างที่เธอทำอยู่ตอนนี้ ฉันยอมรับว่าเธออยู่ในเส้นทางที่จะกลายเป็นแชมป์หญิงที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ตอนนี้เนี่ยมีสองคนใน wwe ที่สามารถแย่งแชมป์ไปจากเธอได้ หนึ่งก็คือฉัน พรุ่งนี้ใน Bad Blood เนี่ยเราจะแข่งกันแบบตัวต่อตัว และฉันตั้งใจจะเอาเข็มขัดเส้นนี้มาจากเธอ และคนที่สองก็คือเพื่อนของเธอ ทิฟฟานี่ สแต็กตัน และเชื่อฉันเถอะ มันไม่ใช่เพราะว่าทิฟฟี่เก่งพอ แต่เป็นเพราะกระเป๋า Money the Bank ที่อยู่ในมือเธอต่างหาก ในวันที่ทิฟฟี่ทนความดูถูกจากเธอไม่ไหว ทนฟังคำเหยียดหยามจากเธอไม่ได้ เธอจะเอากระเป๋าใบนั้นฟาดหัวเธอจากด้านหลัง ใช้สิทธิ์และกลายเป็นแชมป์หญิงคนใหม่ของ wwe ทิฟฟานี่ สแต็กตันบอกว่า ขอโทษนะ ฉันขอพูดอะไรหน่อย เธอกำลังบอกฉันว่าฉันไม่เก่งพอเหรอ เธอกำลังบอกว่าเหตุผลเดียวที่ฉันสามารถเอาชนะไนอาได้ก็เพราะกระเป๋าใบนี้ใช่ไหม ฉันไม่ต้องพึ่งกระเป๋าก็เอาชนะไนอาได้เว้ย เอ่อ <coughs> หมายถึงทำไมฉันจะต้องทำอะไรแบบนั้นด้วย เบลลี่เนี่ยทำให้ฉันโกรธมาก ขอโทษด้วยนะราชินี แทนที่จะพยายามทำให้พวกเราทะเลาะกัน ทำไมเธอไม่ก้มกราบราชินีของพวกเราล่ะเบลลี่ เบลลี่บอกว่า เธออยากให้ฉันก้มกราบไนอาแจ็คงั้นเหรอ ทิฟฟานี่เธอมันบ้าไปแล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของไนอา แต่อย่างน้อยฉันก็เคารพและชื่นชมในความแข็งแกร่งของเธอ ส่วนเธอทิฟฟี่ ฉันไม่มีความเคารพให้เลย ฉันยอมก้มหัวให้ราชินีมากกว่าก้มหัวให้คนตอแหลอย่างเธอ ไนอาแจ็คกับทิฟฟี่ลุมกระทืบเบลลี่นะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไป แต่ภาพมาที่คาเมโลเฮเข้ามาหานิกอัลดิดครับ คาเมโลเฮบอกว่านายได้ยินที่ แอล เอ Knight พูดแล้วนี่ ถ้าฉันชนะ ฉันจะได้ชิงแชมป์ ไหนละแมตช์ชิงแชมป์ของฉัน ฉันชิงใน Bad Blood ก็ได้ หรือจะชิงใน WrestleMania ก็ได้ นิกอัลดิดบอกว่า นั่นนายเรียกว่าชนะเหรอ อย่างเดียวที่ฉันอยากจะทำตอนนี้ก็คือการเช็คว่า เอ เจ Styles เป็นยังไงบ้าง ถ้ามันผ่านไปได้ด้วยดี นายกับฉันค่อยมาคุยกันอาทิตย์หน้า แต่ภาพมาคู่สามครับ เนโอมิเจอกับทิฟฟานี่ สแต็กตัน ตัวแมตช์โอเคนะครับ เนโอมิเนี่ยได้โชว์ของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และจังหวะต่างๆก็ค่อนข้างโอเค ด้วยการ support ที่ดีของทิฟฟานี่ สแต็กตันเนี่ยทำให้ท่าต่างๆออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทิฟฟี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน นอกจากโดนอัดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยมันมีจังหวะพลิกกลับนิดหน่อยก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตอนจบเนโอมิรวบกดเอาชนะไปได้นะครับ แต่ภาพมาที่ไนอาแจ็คเข้ามาหาทิฟฟี่ไนอาแจ็คบอกว่าทิฟฟี่ฉันไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ยพยายามรับใช้ฉันหรือพยายามที่จะหาโอกาสในการ cash in กันแน่ฉันว่าเธอควรโฟกัสกับการ cash in แมตช์ของลิฟมอร์แกนพรุ่งนี้มากกว่าเพราะนั่นจะทำให้เธอรอดชีวิตหรือเธอจะรับปากฉันว่าเธอจะไม่หักหลังฉันณตอนนี้ ทิฟฟานี่สแต็กตันบอกว่าแน่นอนหลังจากทุกอย่างที่ผ่านมาคุณคือราชินีของฉัน แต่ภาพมาคู่สี่ครับชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion ดี ไอ วาย เจอกับ Bloodline เจอกับ Street Profits ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับทุกคนการเล่นงานกันเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มี spot ที่ดีทั้งสามทีมมีช่วงเวลาของตัวเองที่ยอดเยี่ยมทุกคนได้โชว์ของอย่างน่าสนใจการใช้บันไดในแมตช์นี้เองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับคือมันมีการใช้ประโยชน์อย่างบันไดได้อย่างดีเยี่ยมรวมทั้งการใช้ของอย่างอื่นเพิ่มเติมความน่าสนใจของแมตช์เนี่ยก็ทำได้ดีถือว่าเป็นแมตช์ที่มีความสนุกสนานอย่างยอดเยี่ยมนะครับตอนจบ Bloodline คว้าแชมป์ไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเหตุการณ์แรกครับ เอ เจ Styles ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ที่สองไนอาแจ็คข่มขู่ทิฟฟานี่อีกรอบนึงเหตุการณ์ที่สามครับ Bloodline ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรก เอ เจ Styles เจอกับคาเมโลเฮคาเมโลเฮสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองแมตช์ยัดใส่ถังขยะเชลซีกรีนเจอกับมิชินมิชินสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สามเนโอมิเจอกับทิฟฟานี่สแต็กตันเนโอมิสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่สี่ครับชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion ดี ไอ วาย เจอกับ Bloodline เจอกับ Street Profits Bloodline สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคนคือตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากพอสมควรในทุกๆแมตช์เนี่ยถึงแม้มันจะน่าเสียดายที่แมตช์ เอ เจ มันค่อนข้างสั้นไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องซะมากกว่าแต่แมตช์อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะแมตช์ของมิชินที่เชลซีกรีนเนี่ยยอมเจ็บตัวหนักๆอีกรอบหนึ่งเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนดูแม้บางทีนางจะปล้ำไม่ค่อยดีในแมตช์การปล้ำปกตินะครับแต่พอการโดนท่าใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมใจนางจริงๆอีกแมตช์หนึ่งที่ถือว่าดีนะครับก็คือแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมทุกคนซึ่งมันทำออกมาได้ดีมากๆนะเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแล้วว่าแมตช์บันไดจะต้องใช้บันไดเท่านั้นมันหยิบอะไรมาใช้ก็ได้ครับเอาจริงๆถ้ามองตามกติกาและของที่ใช้แล้วเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยมันน่าจะเรียกว่า ที แอล ซี แมตช์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันมีหมดเลยฮะโต๊ะเก้าอี้บันไดแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวแมตช์มันก็ยังสนุกอยู่อยู่ดี ในด้านของเนื้อเรื่องครับสัปดาห์นี้ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรใหม่เลยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเพิ่มความเข้มข้นให้กับแมตช์ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าแต่เรื่องที่น่าพูดถึงครับก็คือเรื่องของมิชินที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีในปลายทางนะครับคือต้องบอกว่าการปู story เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้ดูเป็นสาระสำคัญเท่าไหร่นะแบบไล่ตีกันไปมาแถมแมตช์แรกๆเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเพราะว่ามันจบเร็วค่อนข้างมากแต่ด้วยปลายทางที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้กลายเป็นแมตช์ที่ดีนะฮะก็ถือว่าเป็นการผลักดันมิชินที่ยอดเยี่ยมเอาจริงๆถึงแม้ผมจะไม่ได้รู้สึกว่านางเป็นแชมป์หรืออะไรได้อะแต่ว่าก็ให้ความรู้สึกว่านางคงไม่ได้เป็นตัวนอนเฉยๆให้กับคนอื่นๆเหมือนที่ผ่านๆมานั่นเองนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดี อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือทิฟฟานี่ที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาพยายามบิวให้กับทิฟฟานี่ดูน่าสงสาร เพื่อที่จะให้คนดูลุ้นว่าเธอเนี่ยจะ cash in หรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เบลลี่พูดนั่นแหละครับว่าความอดทนมันหมดเมื่อไหร่ในการ cash in ก็น่าจะโผล่มา ซึ่งด้วย story แบบนี้แน่นอนว่าตอนที่นาง cash in เนี่ยก็จะทำให้คนเชียร์นางแน่ๆนะฮะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วไปหน่อยทุกคน เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เห็นสายสัมพันธ์ของสองคนนี้จริง ๆ เลยอ่ะมันก็เริ่มมีปัญหากันแล้วนะฮะแต่ก็นั่นแหละเขาอาจจะไม่อยากให้มันนานไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ติดตามกันต่อไป อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ในสัปดาห์นี้นะฮะอาจจะรวบรัดไปสักหน่อยเพราะว่าจริงๆศึกใหญ่มันจบไปประมาณ หนึ่ง วันแล้วแหละ ผมทำคลิปค่อนข้างช้านะฮะยังไงก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ